แห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลคุณงามความดีที่นายชิต พวงสุดรักได้ประพฤติบำเพ็ญมาตลอดชีวิตจนถึงบุญกุศลที่บุตรธิดาและหลานๆตลอดจนญาติมิตรได้ร่วมบำเพ็ญทักษิณานุปทานอุทิศให้ในการครั้งนี้ จงเป็นพลังปัจจัยหนุนส่งให้นายชิต พวงสุดรักได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขในทิพยวิมานสุคติสถานในสัมปรายภพด้วยเทอญ ยี่สิบสองกุมภาวันมาฆะ วันพ่อละ ลาลับ ดับสังขาร เก้าสิบเจ็ดปีสวรรค์ท่านประทาน ให้พ่ออยู่กับลูกหลานสารความดี พ่อเป็นพี่ที่ดีของน้องๆ พ่อเป็นผู้ปกป้องลูกทั้งสี่ สู้ชีวิตด้วยความเพียรและความดี แม้พ่อมีสองมือไม่สมบูรณ์ พ่อเป็นช่างตัดผมส่งน้ำแข็ง ด้วยใจแกร่งแรงสู้ไม่สิ้นสูญ ทำทุกอย่างให้ได้เงินเพิ่มพูน ได้เกื้อกูลครอบครัวลูกสี่คน เป็นช่างซ่อมนาฬิกาปรุงยาไทย ที่ทำจากสมุนไพรทานได้ผล ขายกาแฟ คั่วบดเองด้วยมือตน เพื่อให้ลูกสี่คนได้ร่ำเรียน ยิ่งเมื่อตอนคู่ชีวิตดับสิ้นชีพ ต้องปากกัดตีนถีบกระเบียดกระเสียน สร้างฐานะส่งลูกได้เล่าเรียน ด้วยความเพียร ลูกเรียนจบครบทุกคน บวชเรียนได้เปรียญธรรมสามประโยค อยู่ทางโลกทำความดีสร้างกุศล ช่วยสังคมญาติมิตรและชุมชน จนผู้คนยกย่องและศรัทธา พ่อเปรียบเหมือนร่มโพ ต้นโตใหญ่ แม่เปรียบไทรร่มเย็นแผ่สาขา ให้กำเนิดชีวิตลูกเกิดมา พ่อแม่พามีสุขทุกคืนวัน หนึ่งกุมภาปีสองห้าแม่ลาจาก ความตายพรากจากไปแสนไหวหวั่น กุมภานี้ลูกกับพ่อต้องพรากกัน สุดอดกลั้นน้ำตาแสนอาลัย พ่อเข้มแข็งแต่หมดแรงจะต่อสู้ ลูกนั้นดูและเฝ้าเอาใจใส่ โอบกอดพ่อหอมแก้มทุกวันไป ไม่เคยให้พ่อเหงาเศร้าในทรวง มาวันนี้ลูกไม่มีพ่อและแม่ คงเหลือแต่พี่น้องที่ต้องห่วง จะรักกันมั่นคงไม่หลอกลวง พ่ออย่าห่วงลูกอยู่ดูแลกัน ยี่สิบสองกุมภามาฆฤกษ์ อรุณเบิกเปิดฟ้าสุธาสวรรค์ รับพ่อชิต พวงสุดรักสู่วิมาน สุคติทิพยสถานสวรรค์เทิน